ทุกคน มาดูนี่เร็ว
หมายความว่าไงอะพี่
มีนักลงทุนมาสนับสนุนเราแล้ว
ก็
มีนักลงทุนมาสนับสนุนเราแล้ว
พอตอนที่มีนักลงทุนเข้ามามันเหมือนกับว่ามีคนเชื่อในสิ่งที่เราเชื่อ มันรู้สึกเหมือนไม่ได้โดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้ว ข้อที่หนึ่งเพราะว่าเราอยู่โดดเดี่ยวในป่าช้ามานานมาก และเราต้องค่อยๆเหมือนกับหาอาหารเพื่อเลี้ยงตัวเอง คือมันทำให้ความคิดเราอะกล้าที่จะเสี่ยงกล้าที่จะเดินต่อไป เพราะเราคิดว่ามีคนเชื่อเราบ้างแล้ว อย่างนั้นนะครับผม และหนึ่งสโลแกนที่มันอยู่กับเราแล้วเราคอยตอกย้ำตัวเองตลอดเวลาคือสโลแกนที่เราพูดกับตัวเองว่า it's not over until I win ผมบอกกับทุกคนในทีมว่าไม่ว่าการตัดสินใจที่เราจะทำอะไรก็ช่างเนี่ย ถ้าเรายังไม่ชนะมันยังไม่หยุด so เราจะทำจนกว่าเราจะถึงเส้นชัย และมันจะไม่มีวันจบถ้าเราไม่หยุด
พลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือพลังของทีมครับ
ก็ตอนนี้น้องก็ทำได้ดีนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ Product ละ ซึ่งตอนนี้น้องเริ่มเห็นภาพชัด แล้วน้องก็มีเป้าหมายชัดเจนว่าจะโตอย่างไร จะมี Market Share จะครองตลาดในส่วนของโรงเรียนอย่างไร แล้วก็เตรียมตัวที่จะขยายไปสู่กลุ่มเป้าหมายอื่นๆเนี่ยค่ะ น้องเขามีแผนตรงเนี้ยชัดแล้วนะคะ ส่วนเรื่องที่มองว่าเป็นจุดแข็งของน้องก็คือทีมงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้อง CEO เองน้องนลินทร์หรือว่าทีมคนอื่นๆ ที่ได้พูดคุยกันนะ ถือว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างแข็งแกร่ง แล้วมีการบริหารจัดการทีมที่ดีนะคะ ทุกคนมีความรู้ความสามารถในส่วนแต่ละส่วนแล้วก็ทำงานร่วมกันเป็นทีมได้อย่างดีเลยนะคะ กลมเกลียวกันดี แล้วก็มีความมุ่งมั่นนะคะ ที่จะทำให้ธุรกิจเนี่ยเทคโนโลยีเนี่ยไปได้ไกลมาก ซึ่งสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ VC มองหา
ทีม JUBJAI ถือว่าพร้อมในระดับหนึ่งในเฟสแรกที่จะเดินออกไป แต่เราก็ตั้งเป้าที่จะ raise ในซีรีส์ต่อไปเร็วๆนี้ ด้วยความที่การเติบโตของเราเร็วกว่าที่เราคิด ซึ่งต้องอธิบายให้พี่ฟังว่าเราเดิมทีตั้งเป้าหมายว่าใน 1 ปีเราจะมีแค่ 10 โรงเรียน เพื่อทดลอง แต่ภายใน 2 อาทิตย์เรามี 3 เข้าไปแล้ว นั่นหมายความว่าปีนี้เรามั่นใจว่าเราจะทะลุเป้าแน่นอน ครับ
ปีนี้เป็นไงครับ
goal ของปีนี้เราปรับไปเป็น 20 โรงเรียนแล้วครับ
หนทางยังอีกยาวไกลมากๆ แต่พี่เชื่อว่าน้องจะฝ่าฟันแล้วน้องจะเติบโตจะก้าวต่อไป แล้วก็ประสบความสำเร็จในการทำสตาร์ทอัพ การทำให้จับจ่ายเนี่ยกลายเป็นนะคะ biometric payment ของประเทศไทยเนี่ยที่มีคนใช้ทั่วโลกได้ ขอให้โชคดีทุกคนค่ะ
จับจ่ายเนี่ยไม่ได้เกิดจากคนคนเดียว จับจ่ายเกิดขึ้นจากความสามารถของทุกคนในทีมที่นั่งอยู่ด้วยกันตรงนี้ ผมเชื่อว่าคนพวกนี้นะถึงแม้ว่าวันที่จับจ่ายไม่มีเงิน หรือจับจ่ายจะมีเงินเขาก็ยังอยู่ แล้วก็จับจ่ายเป็นจับจ่ายได้ในวันนี้ก็เพราะว่าพวกเขาไม่ได้สนใจว่าเรารวยหรือเราจน เขาเชื่อในสิ่งที่จับจ่ายมีความเชื่อเหมือนกัน แล้วผมก็อยากจะขอบคุณในความเชื่อที่เขามีแบบมากๆกับความเชื่อตรงนี้ของเราครับ
คงไม่ใช่เรื่องที่เกินจริง ถ้าจะบอกว่าโปรเจกต์นี้สามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้ เพราะในตอนนี้โลกของพวกเขาทั้ง 4 คน ได้เปลี่ยนแปลงจากเดิมแล้วครับ
คือผมมีความฝันตั้งแต่เด็กแล้วว่าผมต้องการทำให้ทั้งโลกรู้จักชื่อผม แต่ไม่ได้ต้องการที่ทำให้ทั้งโลกรู้จักชื่อผมในเรื่องของ หน้าตาในเรื่องของการเงินหรือเรื่องเป็นคนประสบความสำเร็จ แต่ต้องการที่ทำให้ทั้งโลกรู้จักชื่อเราโดยที่เราสร้างผลกระทบให้กับคนทั้งโลกและหมู่มากได้ ฉะนั้นการที่เราจะคิดนวัตกรรมหรือสร้าง service ที่มันตอบโจทย์คนได้จริงนั่นแหละจะเป็นสิ่งที่ทำให้ผม ถึงจุดตรงนั้น อันนี้คือจุดมุ่งหมายหลักและจุดเริ่มต้นของทุกอย่างที่ทำให้เราทำไมถึงกล้าทำในเรื่องบ้าๆตั้งแต่ 3-4 ปีที่แล้วที่ไม่มีคนเชื่อว่ามันจะทำได้ แต่วันนี้จับจ่ายก็พิสูจน์โดยมีนักลงทุนที่เข้ามาหาเรา โดยมีลูกค้าที่ใช้ของเราจริง โดยมีจากเด็กๆตอนนี้โดยมีธนาคารเข้ามาคุยกับเรา เพราะฉะนั้นเราก็พิสูจน์ว่า เราทำได้ แต่มันแค่ต้องใช้ความอดทนทีละก้าวทีละก้าวแค่นั้นเองครับ
โลกที่มีแต่พลังบวก โลกที่มีแต่กำลังใจ แน่นอนครับ โลกใบนี้พวกเขาสร้างมันด้วยความรักครับ STARTUP The Next Gen สัปดาห์หน้าพบกับเรื่องราวความเป็นมาของเด็กหนุ่มไฟแรง ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นเจ้าของ Shipping Gateway อันดับหนึ่งของไทยในตอนนี้ ไปดูเส้นปะและจุดตัดของเขากันครับ กับตอน Ship Pop